สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เราหยิบยกเกม เจ็ด คู่มาวิเคราะห์วิจารณ์กันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับหากใครอยากได้ทีเด็ด วี พี เหมือนเดิมครับสามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์เท่านั้นนะครับในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์ในกลุ่มมีการนำเรื่องมาสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะให้ความในบินเดียวเดินมาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันนะครับได้รับคำชมจากสมาชิกเยอะเลยครับวันนี้ไปเริ่มกันที่ศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นเกมระหว่างคาราบักเจอกับเชลซีแข่งขันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับผลงานของเจ้าบ้านคาราบักอยู่อันดับ สิบสาม นะครับลงเล่นไป สาม นัดชนะ สอง แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมมี หก แต้มนะครับเท่ากับเชลซีซึ่งเชลซีอยู่อันดับ สิบเอ็ด นะครับลงไป สาม นัดชนะ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง เช่นเดียวกันมีอยู่ หก แต้มแต่ว่าลูกได้เสียของเชลซีดีกว่าก็เลยอยู่อันดับ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับไปดูในเรื่องของผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันหน่อยนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของคาราบัก ห้า เกมหลังสุดชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับเกมล่าสุดในลีกก็ชนะคู่แข่งไปสบายๆ สองศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของเชลซีผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะไป สี่ ครับแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเกมล่าสุดก็บุกไปชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสถิติเจอกันเนี่ยทั้งคู่เจอกันแค่สองครั้งนะครับก็เป็นเชลซีชนะทั้งสองครั้งเกมล่าสุดเชลซีชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยต้องย้อนไปนู่นเลยครับปี สองพันสิบเจ็ด เลยทีเดียวครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับวันนี้คาราบักไม่มีปัญหาเรื่องตัวเจ็บตัวแบนครับส่วนฝั่งของเชลซีเหมือนเดิมครับตัวเจ็บโคพาลเมอร์ลีไวโควิลรวมไปถึงเบอร์โนบาเดชิลนะครับที่พลาดลงสนามในเกมนัดนี้ส่วนการจัดทัพของคาราบักเนี่ยก็น่าจะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับมีไปโดบิคาโยนะครับดูแลเกมในแดนกลางพวกตัวรุกก็จะเป็นเลอันโดอันดราเดอับดุลลาซูบีแล้วก็นาริมานอาคุนซาดานะครับส่วนเชลซีเนี่ยก็จะมีการปรับทัพเล็กๆน้อยๆนะครับแต่บรรดาตัวหลักอย่างเอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยก็น่าจะคอยคุมเกมในแดนกลางเหมือนเดิมส่วนสามตัวรุกก็จะเป็นเปโดเนโตชอเปโดรวมไปถึงอเลฮันโดกานาโชนะครับก่อนเกมเชลซีต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่าแม้ชื่อชั้นของเชลซีจะเหนือกว่าคาราบักแล้วก็ผลงานการเจอกันสองเกมที่ผ่านมาเชลซีจะเคยถล่มเอาชนะคาราบักทั้งสองเกมนะครับแต่ว่าในช่วงหลังก็ต้องยอมรับเลยว่าคาราบักเนี่ยก็พัฒนาศักยภาพของพวกเขาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับประกอบกับในช่วงหลังเวลาเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาเล่นสู้ตายแล้วก็ที่สำคัญเชลซีในช่วงหลังเกมเยือนเนี่ยก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเกมรับที่ยังคงมีปัญหารั่วให้เห็นอยู่ดังนั้นผมยังมองว่าเล่นกันไปยาวๆเนี่ยผมยังมองว่าเชลซีก็ยังคงมีศักยภาพที่ดีกว่าแล้วก็มีโอกาสชนะสูงนะครับแต่ว่าชัยชนะของเชลซีเนี่ยคงจะไม่ได้ถล่มเหมือนสองเกมที่เคยเจอกันนะครับจะเป็นการชนะแบบเฉือนๆเท่านั้นดังนั้นฟันธงเชลซีจะบุกมาชนะ สามสอง แล้วก็มองไปที่สกอร์สูงนะครับแล้วก็รองไปที่คาราบักดีกว่านะครับจะแพ้ ไม่เกินช่องว่างหนึ่งประตูครับส่วนคู่ต่อมาครับเป็นการเจอกันระหว่างแมนซิตี้เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแข่งขันกันในเวลาตีสามครับ ไปดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับไปดูฝั่งของแมนซิตี้นะครับผลงานของพวกเขาเนี่ยในรายการนี้หลังจากที่ลงเล่นไปสามนัดนะครับพวกเขาก็ยังอยู่ในอันดับเจ็ดของตารางคะแนนนะครับ ชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีอยู่เจ็ดแต้มโดยมีแต้มเท่ากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งอยู่ในอันดับหก ซึ่งลงเล่นไปสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับมีอยู่เจ็ดคะแนนครับส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของแมนซิตี้ครับผลงานห้าเกมหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะบอร์นมัธมา สามหนึ่ง ครับส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวนะครับที่เหลือสี่เกมชนะรวดล่าสุดก็ชนะเอาส์บวกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่สถิติเจอกันห้าเกมหลังสุดเป็นแมนซิตี้ชนะไปสามครั้งดอร์ทมุนด์ชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งคือเกมล่าสุดที่เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับไปดูในเรื่องของ ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับไปดูฝั่งของทาง แมนซิตี้วันนี้เนี่ยก็จะไม่มีโรดี้นะครับกองกลางที่เจ็บอยู่คนเดียวส่วนฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็จะไม่มีเอมเรชานนะครับที่เจ็บค้างสต็อกแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับส่วนการจัดทัพแมนซิตี้ก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มนะครับแนวรับก็มีจอห์นสโตนกับลูเวนดิอาสเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางก็จะมีเบร์นาโดซิวาคอยขับเคลื่อนเกมส่วนกองหน้าวางอลิงเบลบาสฮาแลนด์นะครับดาวซัลโวประจำทีมคอยไล่ล่าตาข่ายเจอกับทีมเก่าด้วยครับส่วนฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็จะมีนิโก้ชลอตเบกนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นเฟลิกเบซ่าแล้วก็ทางโจเบลลิงแฮมนะครับโดยมีทางมาเซลเซบิเซอร์เป็นตัวสอดแทรกนะครับส่วนตัวรุกก็ยังคงเป็นพวกแม็กซิมิเลียนไบรเออร์จูเลียนบลันส์แล้วก็กองหน้าตัวเก่งอย่างซิลูกิลาซี่ครับก่อนเกมแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สูสีกันสุดๆเลยนะครับแมนซิตี้มีฟอร์มที่แข็งแกร่งในบ้านจริงๆในรายการนี้ส่วนดอร์ทมุนด์ในช่วงหลังยกก็ยกระดับเกมเยือนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาออกไปเยือนก่อนหน้านี้พวกเขามักจะแพ้กลับมาแต่ว่าในช่วงหลังเองก็มีเกมที่ยอดเยี่ยมในการออกไปเยือนนะครับชนะบ้างเสมอบ้างโดยเฉพาะในซีซั่นนี้เกมเยือนพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยในการลงเล่น ยู ซี แอล นะครับเกมล่าสุดก็ชนะโคเปนเฮเกนมา สี่สอง แล้วก็เกมก่อนหน้านี้ก็เสมอกับยูเวนตุสมา สี่สี่ ดังนั้นผมยังมองว่าเกมนี้เป็นบอลสไตล์ใกล้เคียงกันก็คือเล่นเกมรุกทั้งคู่นะครับแต่ว่าพอเล่นเกมยาวๆไปยังมองว่าแมนซิตี้พวกอาวุธตัวสำรองต่างๆมีความหลากหลายมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทางรยันเซอร์กีนะครับหรือว่าบรรดาปีกตัวอื่นที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ดังนั้นผมมองว่าภาพรวมแมนซิตี้ยังมีตัวเลือกแล้วก็ตัวเปลี่ยนเกมเยอะแล้วก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ครับแต่ว่าชัยชนะของทางแมนซิตี้จะเป็นการชนะแบบเฉียดฉิวเท่านั้นด้วยสกอร์ สามสอง ดังนั้นขอเลือกรองไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดีกว่านะครับจะแพ้ช่องว่างไม่เกินหนึ่งประตูในวันนี้ครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างนิวคาสเซิลเจอแอตเลติกบิลเบาครับแข่งขันในเวลาตีสามนะครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลอยู่อันดับแปดนะครับลงเล่นไปสามนัดชนะสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดมีหกแต้มส่วนฝั่งของบิลเบาเนี่ยฟอร์มในรายการนี้ปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอยู่อันดับยี่สิบเอ็ดลงเล่นไปสามนัดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองมีอยู่สามคะแนนเท่านั้นครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของนิวคาสเซิลผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามแล้วก็แพ้สองล่าสุดก็แพ้เวสต์แฮมมา สามหนึ่ง แบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับส่วนบิลเบาผลงานก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สอง สองเกมหลังสุดที่แพ้รวดเลยนะครับแพ้คาบ้านต่อเกตาเฟ่แล้วก็ล่าสุดก็แพ้ให้กับเรอัลโซซิดาดในการออกไปเยือนครับส่วนสถิติเจอกันเนี่ยทั้งคู่เจอกันแค่สามครั้งนะครับเป็นนิวคาสเซิลชนะสองครั้งแล้วก็เป็นบิลเบาชนะหนึ่งครั้งเกมล่าสุดนิวคาสเซิลชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับฝั่งของนิวคาสเซิลเหมือนเดิมครับก็จะไม่มีสาม key man สำคัญอย่างยูอานวีซ่ากองหน้าที่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็น่าจะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหลังโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เลยนะครับส่วนติโน่ลิฟลาเมนโตวิงแบ็กเนี่ยก็เจ็บพักยาวเลยนะครับน่าจะจบซีซั่นแล้วนะครับส่วนทางลิฟลาเมนโตแล้วก็ลูอิสฮอลกองหลังอีกหนึ่งคนก็จะพลาดลงสนามในเกมนัดนี้ส่วนบิลเบาเหมือนเดิมครับก็จะไม่มีเบนยัตปราดอสแล้วก็อูไนเอกิลุสเหมือนเดิมนะครับกองหลังแล้วก็กองกลางที่ยังเจ็บพักยาวอยู่นะครับแต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักแต่อย่างใดนะครับส่วนการจัดทัพนิวคาสเซิลก็จะมีมาลิกเทียวนะครับเป็นแนวรับเหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางก็น่าจะมีการใช้บูโนกีมาไลส์ซานโดโตนาลีนะครับเป็นตัวหลักเหมือนเดิมส่วนกองหน้ายังคงเป็นนิกวอเตอร์บาร์เดอร์นะครับส่วนปีกสองข้างก็ต้องไปลุ้นว่าจะเป็นจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนหรือว่าจะมีการเปลี่ยนใช้แอนโทนีเอเลนกาแล้วก็ฮาวิบานลงสนามบ้างครับส่วนฝั่งของบิลเบาเนี่ยเหมือนเดิมครับอาบาลิกลาปอตนะครับก็จะยืนเป็น key man ในแนวรับรวมกับไอตอปาเลเดสนะครับส่วนกองกลางก็ยังคงมีมิเกลคารูเลกิซ่านะครับคอยขับเคลื่อนเกมสามตัวรุกเหมือนเดิมครับอิยากิวิลเลียมนิโก้วิลเลียมแล้วก็คอยอันซันเซตโดยมีทางกอก้ากูรูเซต้ายืนเป็นหน้าเป้านะครับก่อนเกมนิวคาสเซิลต่อหนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ดีจริงๆนะครับในซีซั่นนี้ล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับทางเวสต์แฮมแต่ว่าเกมในบ้านในสวนทางกันอย่างชัดเจนเลยนะครับพวกเขาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันประกอบกับในช่วงหลังเพราะว่าบิลเบาเนี่ยฟอร์มตกลงไปเยอะเลยนะครับแล้วก็เกมรับเสียประตูง่ายๆแทบทุกเกมดังนั้นเล่นในบ้านวันนี้นิวคาสเซิลเน้นๆหน่อยน่าจะบดเอาชนะบิลเบาไปได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลจะเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ให้เลือกเชียร์นิวคาสเซิลแล้วก็สกอร์สูงนะครับส่วนคู่ต่อมาครับเป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานเจอไครัตอัลมาตี้แข่งขันในเวลาตีสามนะครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานก็ยังเกาะกลุ่มผู้นำอย่างเหนียวแน่นอยู่อันดับสามนะครับลงไปสามนัดชนะรวดครับมีเก้าแต้มเต็มเท่ากับบรรดาทีมนำทีมอื่นๆนะครับขณะที่ฝั่งของน้องใหม่ไครัตอามาตี้แน่นอนครับก็อยู่ในโซนท้ายตารางอันดับสามสิบสี่นะครับลงไปสามนัดยังไม่ชนะใครนะครับ เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับ มีอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับส่วนในเรื่องของผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของอินเตอร์มิลานผลงานห้าเกมหลังสุดชนะไปสี่แพ้เกมเดียวคือการบุกไปแพ้นาโปลีล่าสุดก็ชนะเวโรนามา สองหนึ่ง นะครับส่วนไครัตอามาตี้ผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวนะครับก็คือการแพ้เรอัลมาดริดในบ้านส่วนที่เหลือสี่เกมพวกเขาไม่แพ้ใครชนะสองแล้วก็เสมอสองนัดนะครับส่วนสถิติเจอกันเนี่ยทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างครับฝั่งของทางอินเตอร์มิลานก็ยังคงจะไม่มีมาคุสตูลามเฮลิกมาคิตยาลงไปถึงมาเตโอดาเมียนที่เจ็บอยู่นะครับส่วนไครัตอามาตี้นี่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าไม่มีชอปอโลแล้วก็เอลเดอร์ซานทาน่าสองกองหน้าตัวเก่งนะครับส่วนการจัดทัพอินเตอร์ก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มนะครับแดนกลางก็มีนิโคโลบาเลล่าแล้วก็ฮาคานชาดาโดกลูนะครับคอยขับเคลื่อนเกมเหมือนเดิมส่วนกองหน้ายังคงเป็นลาตาโลมาติเนสแล้วก็ยอนบอนดี้โดยมีเอ็กซ์โปชิโตนะครับเป็นตัวสอดแทรกที่จะลงสนามในเกมนี้ในตำแหน่งกองหน้าด้วยนะครับส่วนฝั่งของไครัตอามาตี้เหมือนเดิมนะครับก็จะมีแดนเกลเซอร์แล้วก็โอฟรีโอลับเหมือนเดิมนะครับที่คอยคุมเกมในแดนกลางสามตัวรุกยังคงเป็นจอร์จินโยวาเลรี่โครมิโกแล้วก็กองหน้าดาวรุ่งตัวเก่งพวกเขาอย่างดัสซันซัตปาเยฟนะครับ ก่อนเกมนี้อินเตอร์มิลานต่อสามลูกครึ่งแล้วก็สามลูกควบสามลูกครึ่งเลยนะครับผมจะบอกว่าอินเตอร์มิลานศักยภาพเหนือกว่าเยอะเลยนะครับไครัตอามาตี้ต้องยอมรับเลยว่าเจอของแท้อย่างสปอร์ติ้งลิสบอนหรือว่าเจอกับเรอัลมาดริดพวกเขาเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับแถมอินเตอร์มิลานวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็น่าจะเน้นทุกดอกเลยครับเพราะว่าในเรื่องของลูกได้เสียพวกเขาก็มีโอกาสที่จะเอาไปใช้ในการลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยนะครับดังนั้นผมมองว่าประตูแรกมาเร็วสกอร์ไหลอย่างแน่นอนยังมองว่าอินเตอร์เหนือกว่าทุกด้านน่าจะถล่มเอาชนะไครัตอามาตี้ไปแบบไม่ยากเย็นด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ ครับให้เลือกเชียร์อินเตอร์มิลานและก็มองไปที่สกอร์สูงนะครับส่วนคู่ต่อมาครับเป็นเกมระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยครับเจอกับอาตาลันตาแข่งขันในเวลาตีสามนะครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ โอ เอ็ม โอลิมปิกมาร์เซยนะครับอดีตแชมป์รายการนี้ครับอยู่อันดับสิบแปดลงได้ไปสามนะชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองมีอยู่สามแต้ม ส่วนฝั่งของทีมเยือนอาตาลันตาอันดับใกล้กันเลยครับอันดับสิบเจ็ดลงได้ไปสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนัดมีอยู่สี่แต้มนะครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยไปเริ่มกันที่ฝั่งของมาร์เซยผลงานห้าเกมหลังสุดที่แผ่วลงไปชัดเจนนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองล่าสุดก็เพิ่งคืนฟอร์มได้สำเร็จหลังจากที่ไม่ชนะใครมาสามเกมด้วยการบุกไปชนะโอแซ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของอาตาลันตาผลงานห้าเกมหลังสุดที่แผ่วลงไปชัดเจนเลยครับไม่ชนะใครเสมอสี่แล้วก็แพ้หนึ่งล่าสุดก็แพ้ให้กับอูดิเนเซ่มา หนึ่งศูนย์ สถิติเจอกันในทั้งคู่เจอสองครั้งนะครับเป็นอาตาลันตาชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างวันนี้มาร์เซยจะไม่มีแอร์เมอร์สันนะครับที่ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกจากเกมล่าสุดที่เหลือก็เป็นตัวเจ็บอย่างทิโมธีเวอา อามีนกูอิรีแล้วก็ฟากุนโดเมดีนาเหมือนเดิมครับส่วนฝั่งของอตาลันตาเนี่ยก็จะไม่มีดานิเอลมาดินี่แล้วก็มาเทนเดอร์ลูนนะครับที่เจ็บเพิ่มเข้ามานะครับส่วนการจะทับเหมือนเดิมโอลิมปิกมักเซยก็จะมีปีแอร์บิลฮอยแบกนะครับแล้วก็แบตโอเลลี่รวมไปถึงอังเดโกรเมสนะครับเป็นสาม key man ในการสนับสนุนสามกองหน้าอย่างเมสันกรีนวูดปีแอร์บริกโอบามิยองแล้วก็อีกอไปเซาครับส่วนฝั่งของอตาลันตาก็จะมีคู่กองกลางอย่างแอเดอร์สันแล้วก็มาริโอปาซาลิตเหมือนเดิมส่วนสามตัวรุกนิโคล่าเคิร์สตูวิชอาเดโมล่าลุกมันแล้วก็คามาดินซูเลมาน่านะครับที่คอยเป็นตัวหลักเหมือนเดิมก่อนเกมมักเซยต่อ ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามมักเซยเนี่ยเริ่มกลับมาเรียกความมั่นใจได้อีกครั้งนะครับประกอบกับฟอร์มในบ้านของมักเซยในช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวขณะที่อตาลันตาในช่วงหลังนะครับต้องยอมรับเลยว่าเกมรุกฝืดสุดๆไปเลยนะครับยิงประตูคู่ต่อสู้ไม่ได้มาสามเกมทุกรายการนะครับดังนั้นผมยังบอกว่ามักเซยชั่วโมงนี้เกมรุกจัดจ้านถ้าบรรดาพวกเมสันกรีนวูดหรือว่าฝั่งของทางโอบาเมยองแล้วก็อีกอไปซาวไม่ใช้โอกาสเปลืองช่วงพวกเขามีโอกาสเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอตาลันตาได้ครับวันนี้เลือกเชียร์ไปที่โอลิมปิกมักเซยจะเอาชนะทางอตาลันตาไป สองหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างคลับบลูส์เจอบาร์เซโลนาแข่งขันในเวลาตีสามครับ ไปดูผลงานของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ตัวแทนจากเบลเยียมนะครับคลับบลูส์ตอนนี้พวกเขาก็อยู่อันดับ ยี่สิบ ลงไปสามนัดชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปสองเกมไม่เสมอใครมีสามแต้มนะครับส่วนบาร์เซโลนาอยู่อันดับเก้าครับลงเล่นไปสามนัดชนะสองแพ้หนึ่งมีอยู่หกแต้มนะครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมคลับบลูส์ผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวก็คือการบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิก สี่ศูนย์ นะครับในรายการนี้ส่วนที่เหลือสี่เกมชนะรวดสามเกมหลังสุดก็เอาชนะคู่ต่อสู้ไปแบบไม่ยากเย็นนะครับแล้วก็ยิงประตูไปถึงแปดประตูด้วยกันส่วนฝั่งของบาร์เซโลนาก็กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้งนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามแล้วแพ้สองล่าสุดชนะเอลเช่มา สามหนึ่ง นะครับสถิติเจอกันทั้งคู่เจอกันสี่ครั้งเป็นบาร์เซโลนาชนะสามครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งครับบรูซไม่ชนะเลยครับล่าสุดบาร์เซโลนาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นคลับบรูซก็จะยังไม่มีตัวหลักผู้รักษาประตูตัวเก่าอย่างซิมงบิยูเล่นะครับบอยานไมเยอร์ลูโดวิดเฮสแล้วก็ เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งอย่างราฟาเอลออนเยดิก้าที่เจ็บนะครับส่วนบาร์เซโลนาก็ตัวเจ็บเหมือนเดิมครับจอห์นกาเซียแล้วก็มาร์คเดเดสเทเคนสองผู้รักษาประตูมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับนอกจากนี้ลาฟินยาก็กลับมาซ้อมเบาๆได้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เช่นเดียวกันกับกราบี้แล้วก็กองกลางตัวเก่งอย่างเปรดี้ก็จะพลาดลงสนามในเกมนัดนี้เช่นเดียวกันครับส่วนการจัดทัพของคลับบรูซก็จะมีฮานวานาเคนนะครับเพย์เมเกอร์กัปตันทีมคุมเกมในแดนกลางส่วนสามตัวรุกเหมือนเดิมครับคริสตอสโซลิสคาร์ลอสฟลอปแล้วก็นิโคโลเทสโซดีนะครับที่คอยเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนบาซ่าก็จะวางเฟมินโลเปสแล้วก็เฟรงกี้เดยองนะครับเป็นสอง key man ในแดนกลางนะครับสามตัวรุกเหมือนเดิมครับมาคาร์ฟอร์ดฟรันตอเลสแล้วก็ยำลามินยาเมานะครับ ก่อนเกมบาร์เซโลนาต่อหนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมยังมองว่าสภาพของบาร์เซโลนาเหนือกว่าทุกอย่างนะครับคลับบรูซเนี่ยแม้ว่าจะเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งแต่ว่าซีซั่นนี้จุดอ่อนของพวกเขาก็คือเกมรับนี่แหละครับที่ยังหละหลวมอยู่โดยเฉพาะในการลงแข่งขันในรายการนี้สามเกมเนี่ยพวกเขาเสียประตูทุกนัดเลยนะครับแล้วก็บาร์เซโลนาผมมองว่าจุดเด่นของพวกเขาก็คือจังหวะสวนกลับเร็วนะครับแม้ว่าเกมนอกบ้านจะยังไม่มีความสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเกมรับที่ยังมีจุดอ่อนให้เจาะอยู่แต่ในเรื่องของภาพรวมบาร์เซโลนาเกมรุกยังจัดจ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าวันนี้เกมรุกเข้าฝักโอกาสที่ชนะคลับบรูซเนี่ยก็มีสูงเช่นเดียวกันดังนั้นผมมองว่าศักยภาพของบาร์เซโลนาเหนือกว่าเยอะครับน่าจะเอาชนะคลับบรูซไปแบบไม่ยากเย็นด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับให้เลือกเชียร์บาร์ซ่าพร้อมสกอร์สูงครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเกมระหว่างเบนฟิก้าเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแข่งขันในเวลาตีสามนะครับ ไปดูผลงานของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นกันก่อนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับสามสิบแล้วก็ไปสามนัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งมีสองแต้มส่วนเบนฟิก้าเป็นรองบ๊วยนะครับลงไปสามนัดแพ้รวดเลยนะครับยังไม่มีคะแนนเลยครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมเบนฟิก้าก็เริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งนะครับชนะไปสี่แล้วก็แพ้เกมเดียวเกมล่าสุดก็ชนะคู่แข่งในลีกมา สามศูนย์ ส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นผลงานห้าเกมหลังสุดชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดโดนไบเอิร์นมิวนิกถล่มเอาชนะมา สามศูนย์ นะครับส่วนสถิติเจอกันเนี่ยเป็นเบนฟิก้าชนะสองครั้งเลเวอร์คูเซ่นชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอสองครั้งเกมล่าสุดก็เสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นเบนฟิก้าเหมือนเดิมครับตัวเจ็บหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยครับบูมามานูซิวาแล้วก็อเล็กซานเดอร์บาร์ ส่วนฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็จะไม่มีโรเบิร์ตอันดริชนะครับกองกลางที่ติดโทษแบนจากเกมล่าสุดส่วนที่เหลือก็เป็นตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อย่างเอสเกลปัลลาซิออสลูคัสบาสเกตแล้วก็พวกนาธานเทล่านะครับส่วนการจัดทัพเบนฟิก้าเหมือนเดิมนะครับก็จะมีนิโคลัสโอตาเมนดี้คุมแนวรับกองกลางก็เป็นริชาร์ดลีออสแล้วก็เอโซบาเลเนเซียนะครับส่วนกองหน้าก็ยังเป็นวานเจลิสพับเลดิสโดยมีทางลูเด ลูเกบาคิโอจอร์จี้ซูดาคอฟนะครับเป็นตัวสนับสนุนส่วนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็จะมีเอ็ดมองส์ทับโซบานะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นอเล็กกาเซียส่วนกองหน้าวางพระชิกคอยไล่ล่าตาข่ายนะครับก่อนเกมเบนฟิก้าต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า และ ศูนย์จุดห้า ก็ต้องยอมรับเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่สูสีกันมากๆนะครับเบนฟิก้ามีฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งแต่ในช่วงหลังก็ฟอร์มแผ่วๆลงไปนะครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นเองในเกมที่พวกเขาแพ้ในช่วงหลังเนี่ยก็จะแพ้บรรดาทีมที่ก็ต้องบอกว่าทีมบิ๊กทั้งนั้นเลยครับทั้งแพ้ไบเอิร์นมิวนิกแล้วก็แพ้เปแอสเชดังนั้นผมมองว่าสภาพชั่วโมงนี้เนี่ยเบนฟิก้ากับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยสูสีกันมากๆดังนั้นการที่จะหาผู้ชนะผมว่าวันนี้น่าจะเป็นงานที่ยากมากๆดังนั้นโอกาสที่จะเสมอกันผมมองว่ามีสูงที่สุดนะครับวันนี้ให้เลือกรองไปที่เลเวอร์คูเซ่นดีกว่าครับจะบุกไปเสมอ สองสอง พร้อมกับสกอร์สูงนะครับไปสรุปทั้งเจ็ดคู่กันอีกครั้งนะครับก็ไปเริ่มกันที่เกมระหว่างคาราบักกับเชลซีเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที ก่อนเกมเชลซีต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกรองไปที่คาราบักครับจะแพ้เชลซี สามสอง สกอร์เฉียดฉิวแล้วก็มองไปที่สกอร์สูงเกมระหว่างแมนซิตี้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เวลาตีสามก่อนเกมแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะแพ้แมนซิตี้ สามสอง พร้อมสกอร์สูงนิวคาสเซิลเจอแอตเลติกบิลบาเวลาตีสามก่อนเกมนิวคาสเซิลต่อหนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์นิวคาสเซิลชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างอินเตอร์มิลานเจอไครัตอามาตี้เวลาตีสามก่อนเกมอินเตอร์มิลานต่อสามลูกครึ่งแล้วก็สามลูกควบสามลูกครึ่งให้เลือกเชียร์อินเตอร์ชนะ ห้าศูนย์ พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยเจออาตาลันตาเวลาตีสามก่อนเกมมาร์เซยต่อ ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดสองห้า ให้เลือกเชียร์มาร์เซยชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างคลับบรูซเจอบาร์เซโลนาเวลาตีสามก่อนเกมบาร์เซโลนาต่อหนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์บาร์เซโลนาชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างเบนฟิก้าเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเวลาตีสามก่อนเกมเบนฟิก้าต่อ ศูนย์จุดสองห้า และ ศูนย์จุดห้า ให้เลือกเชียร์เลเวอร์คูเซ่นจะบุกไปเสมอ สองสอง พร้อมสกอร์สูงนะครับส่วนหนึ่งคู่ที่ฝากให้เชียร์เน้นๆวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลกับแอตเลติกบิลบาเวลาตีสามนะครับก่อนเกมนิวคาสเซิลต่อหนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์นิวคาสเซิลจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงไปดูเน้นตัวชัวร์ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นี่เป็นข้อมูลฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าใครอยากได้ทีเด็ด วี พี เหมือนเดิมให้ตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับในกลุ่มมีการนำเรื่องสดรวมความเด็ดชี้ทางรวยลงต้นความในบินเดียวเรามาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามและเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ